มาพบมาเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องคะ ในช่องเหรียญของรักของหวง ใครที่เป็น FC ของช่องนี้ที่เมตตากรุณาเข้ามารับชมช่องเล็กๆ ที่มีคนติดตามน้อยๆ อยู่เลย แล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยน้อยอยู่เลย ก็ขอขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านมีน้ำใจ ไม่มองข้ามช่องนี้ไปนะคะ เรามาดูเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ตรงนี้เลขมันจะอยู่ติดๆ กันนะคะ นี่เป็นเลข 5 เลข 5 นี่เขียนไว้ว่า 5 ธันวาคม 2520 นะคะ เป็นเดือนธันวาคม 2520 ด้านนี้ก็เขียนไว้ว่าประเทศไทย แต่เลข 1 นี่ไม่เกี่ยวกับเลข 5 นี้นะคะ เลข 1 นี่คือบอกราคาเหรียญที่ผลิตขึ้นคือ 1 บาทนะคะ 1 บาท แล้วก็มีเครื่องหมายมงกุฎสัญลักษณ์นี่ ซึ่งได้ผลิตขึ้นเป็นพิเศษนะคะ เนื่องในโอกาสพิเศษ รอบๆ เหรียญก็จะมีจุดไข่ปลา จุดประของไข่ปลานะคะ ก็สวยงาม เดี๋ยวจะพลิกให้ทุกท่านได้รับชมด้านหลัง ด้านหน้านะคะ นี่เป็นด้านหลัง นู่นก็เป็นด้านหน้าที่ยังไม่พลิกให้ทุกท่านได้รับชมนะ เป็นด้านหน้า เป็นภาพอะไร เดี๋ยวทุกท่านจะได้รับชมนะคะ เรามาดูกันนะคะ ด้านหน้าก็มีรอยสกปรกนะคะ ไล่ๆ ทีเลยนะคะ ไม่อยากจะขัด เพราะว่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของเหรียญนะคะ เหรียญนี้เป็นการสถาปนาพระเทพ เป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา บรมราชกุมารีนะคะ แต่ว่าตัวหนังสือจะดูไม่เห็นเลยนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา บรมราชกุมารีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่าราคาที่เขาผลิตขึ้นนี่ราคาเท่าไหร่ ก็เมื่อสักครู่ดูด้านหลังแล้วก็ราคา 1 บาท พ.ศ. ที่ผลิต 2520 นะคะ 5 ธันวาคม 2520 ได้ผลิตเหรียญนี้ขึ้น นี่เหรียญนี้รับรองถ้าเอาไปขัดนะคะ พี่น้องคะ เอาไปขัดก็เกลี้ยง ใช้แปรงขัดก็เกลี้ยง แต่ที่มาลงคลิปแล้วดูสกปรกนี่ก็ต้องขออภัยด้วยว่าไม่ได้ขัดนะคะ ก็ถือว่าให้ท่านดูไปตามที่ความเป็นจริงนะคะ คือมีสกปรกแบบนี้ก็ให้เห็นจริงๆ นะคะ คือเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเพื่อสถาปนา ยศของพระเทพนะคะ ดูด้านหลังอีกที ตั้งให้ตรงนะคะ ราคาก็ 1 บาท เขียนไว้ว่า 5 ธันวาคม 2520 ประเทศไทย แล้วก็มีรอยพระไข่ปลาเล็กๆ นะคะ หลายๆ ท่านก็คงจะมีความสุขกับการรับชมเหรียญนะคะ ไม่ว่าเหรียญอะไรที่นำมาให้ทุกท่านรับชม เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ท่านอย่ามุ่งหวังว่าช่องนั้นก็จะไม่ซื้อ ช่องนี้ก็จะซื้อนะคะ เพราะว่าหลายๆ ช่องก็ซื้อ แต่ต้องซื้อในหลักเกณฑ์ที่เขาอยากจะซื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อทั้งเพ เพราะว่าบางร้านเขาก็เก็บมากมายเลยนะคะ เป็นลัง เป็นกระปุกโตๆ แล้วก็ซื้อไปทำไรนะคะ ถ้าเหรียญนั้นไม่อยู่ในสเปคที่เขาต้องการ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจจุดนี้ของแต่ละร้านของนักสะสมด้วยนะคะ สำหรับช่วงนี้ก็บอกจนคนไม่ด่าเลยนะคะ บอกว่าเป็นการนำเหรียญมาดูกันนะคะ แล้วก็แลกกัน ท่านมีอะไร ถ้าท่านอีว่าอะไรก็คอมเมนต์มา ถ้าท่านอีแนะนำก็คอมเมนต์มา ไม่ว่าอันใดกันนะคะ เพราะว่าถือว่าการที่ท่านคอมเมนต์แนะนำในสิ่งที่ดีเป็นความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีให้กัน เพราะเราชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าท่านคอมเมนต์แล้วด่าว่าหยาบคายนั่นก็รับไม่ได้นะคะ ไม่ว่าช่องไหนก็จะรับไม่ได้ แต่ท่านพูดสุภาพ เยอะแยะไปคนที่เขาคอมเมนต์แล้วก็สุภาพนะคะ ก็ไม่ได้พูดอะไรให้เสียหาย เราก็ยอมรับได้ทั้งนั้นนะคะ การนำเหรียญมาให้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันธรรมดานะคะ อย่าคิดอะไรมาก สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ